ความคืบหน้าของดีลโทมัส ปาเตย์ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ กูรูซื้อขายสุดแม่นของทางสกายสปอร์ตอิตาเลีย ออกมารายงานว่าอาร์เซน่อลได้ยื่นข้อเสนอมูลค่า 25 ล้านยูโร พร้อมนักเตะในทีมเพื่อแลกกับโทมัส ปาเตย์ แต่โดนทางตาหมีแอตเลติโกมาดริดปฏิเสธไป ดาวเตะวัย 26 ปีเป็นกำลังสำคัญให้กับทัพตาหมีตลอดหลายซีซั่นที่ผ่านมา จนได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วยุโรปโดยเฉพาะกับทางปืนใหญ่ที่ตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดรายงานจากโรมาโน่เปิดเผยว่า ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอมูลค่า 25 ล้านยูโรพร้อมด้วยนักเตะในทีมอีกคนหนึ่งซึ่งไม่มีการเปิดเผยรายชื่อให้กับทางแอตเลติโกมาดริดพิจารณาแล้ว แต่ทางต้นสังกัดของนักเตะยืนยันที่จะไม่ปล่อยนักเตะออกไปหากไม่ได้เงินตามค่าฉีกสัญญาที่ 50 ล้านยูโร โดยทางอาร์เซนอลเองก็ได้ตอบแสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่า พวกเขาไม่สามารถที่จะจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวได้ทำให้การเจรจาทั้งสองฝ่ายยังไม่มีข้อยุติ ในประเด็นนี้ผมคิดว่า นนจะต้องทุ่มเงินมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่านักเตะก็มีค่าฉีกสัญญาก็เหมาะสมนะครับ 50 ล้านยูโร ซึ่งต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีสถานการณ์ ในแง่บวกเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับ คีแรน เทียร์นี่ยอมรับว่าการปรับตัวกับ ลีกอังกฤษยังคงมีความเข้มข้นอย่างต่อเนื่อง คีแรน เทียร์นี่แบ็กซ้ายเลือดสกอตของอาร์เซนอลยอมรับว่าในฤดูกาลนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตการค้าแข้งของเขา ดาวเตะวัย 23 ปีกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทัพปืนใหญ่และทำผลงานได้ดีต่อเนื่องในช่วงที่พรีเมียร์ลีกกลับมารีสตาร์ท และพาทีมเข้าชิง FA คัพพบกับเชลซีหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาได้รับบาดเจ็บมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว โดยเจ้าตัวยอมรับว่าฤดูกาลนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของเขา มันเป็นปีที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของผม ผมได้รับอาการบาดเจ็บและต้องเจอความท้าทายใหม่ๆมากมาย แต่คุณก็ต้องการความท้าทายและอะไรที่ไม่สะดวกแบบนี้ เพื่อที่จะพัฒนาตนเอง ผมทำงานหนักทุกวันและรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเข้ามายังสโมสร ที่มีนักเตะชั้นยอดมากมายเหล่านี้ ผมรู้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากลำบากมากที่จะเป็นส่วนหนึ่งและแย่งตำแหน่งภายในทีม แต่ผมก็ยินดีทุกครั้งกับโอกาสที่ผมได้รับ ผมลงสนามไปพร้อมกับความทุ่มเทอย่างเต็มที่ และพยายามตอบแทนความเชื่อใจของผู้จัดการทีม ด้วยการทำงานอย่างหนักและโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุด ทุกอย่างมันต้องเริ่มที่ทำงานหนักไว้ก่อน เทียร์นี่นั้นได้สร้างความประทับใจอย่างมากในการลงซ้อมกับอาร์เซนอล มีความทุ่มเท จนตอนนี้นะครับ เทียร์นี่ก็กลายเป็นหนึ่งในเสาหลักในแผงแบ็กโฟร์ของอาร์เซนอลที่ไม่สามารถขาดได้เลย ดีลวิลเลี่ยนส่อแห้ว วิลเลี่ยนสตาร์บราซิเลียนคาดว่าจะตอบรับสัญญาใหม่กับทางสิงห์บลูเชลซีก่อนจะจบสัปดาห์นี้ หลังจากที่สัญญาปัจจุบันกำลังจะหมดลง แฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือหนุ่มของเชลซีอยากให้วิลเลี่ยนต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมต่อไปหลังจากที่การเจรจาระหว่างนักเตะและสโมสรก่อนหน้านี้ประสบความล้มเหลว ล่าสุด สกายสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยว่าวิลเลียนน่าจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในสัปดาห์นี้ ซึ่งก็ถือเป็นข่าวร้ายสำหรับทั้งอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ บาร์เซโลนา หรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปัจจุบันวิลเลียนยังคงเล่นเป็นตัวหลักให้กับทีมเชลซี โดยนับตั้งแต่ฟุตบอลกลับมารีสตาร์ทอีกครั้ง เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างประทับใจยิงไปทั้งหมด 4 ประตูและ 3 แอสซิสต์ ทั้งนี้วิลเลียนไม่ได้ลงช่วยทีมชนะวูฟ 2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บรบกวน แต่เจ้าตัวก็ยังหวังว่าจะเรียกความฟิตกลับมาเล่นนัดชิงชนะเลิศในถ้วย FA คัพที่จะพบกับอาร์เซนอล ผมจะเยียวยาอาการบาดเจ็บจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายเพื่อให้กลับมาลงเล่นได้อีกครั้งหนึ่ง แต่จนถึงตอนนี้โชคร้ายที่ผมยังทำมันไม่ได้ ผมยังอยู่ที่เชลซีและส่งแรงเชียร์เพื่อนร่วมทีมสู้ๆเชลซี วิลเลียนทวิตแจ้งข่าวไว้ก่อนหน้าเกมพบกับวูฟ ถือว่าเป็นข่าวร้ายของทางอาร์เซนอลเพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลมีข่าวแว่วมาว่ามีงบในการเสริม 30 ล้านปอนด์และนโยบายหลักในการซื้อขายในตลาดรอบนี้ก็คือการยืมตัว การหานักเตะที่ฟรีเอเย่นต์หรือแม้กระทั่งการผ่อนจ่าย ซึ่งก็คงคาดว่าเงินจำนวนแค่ 30 ล้านปอนด์คงไม่เพียงพอที่จะซื้อนักเตะระดับท็อปมาร่วมทีมได้นะครับ ความคืบหน้าดีลคูตินโญ่ สปอร์ต สื่อดังเมืองกระทิงรายงานว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณาว่าจะจ่ายเงินจำนวน 27 ล้านปอนด์เป็นค่ายืมฟิลิปเป้ คูตินโญ่ เพลย์เมคเกอร์ขี้แงของทางบาร์เซโลนาหรือไม่ รายงานเผยว่า บาร์เซโลนา รับสภาพว่าคงไม่มีสโมสรไหนกล้าที่จะซื้อตัวนักเตะ ชาวบราซิเลียนด้วยราคามหาศาล และหวังว่าจะส่งคูตี้ไปให้สโมสรยืมใช้บริการอีกครั้ง หลังจากย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกในซีซั่นที่ผ่านมา มีรายงานระบุว่าตอนนี้ไม่มีสโมสรไหนสนใจเซ็นสัญญายืมตัวฟิลิปเป้ คูตินโญ่ที่มีค่ายืมถึง 18.2 ล้านปอนด์และค่าเหนื่อยอีก 9.1 ล้านปอนด์ เชื่อว่าสตาร์แซมบ้าก็พร้อมรับพิจารณาว่าจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงไปเพื่อให้เกิดการย้ายสังกัด แต่เขาก็พยายามหลีกเลี่ยงการลดค่าเหนื่อยหากมีความเป็นไปได้ อาร์เซนอลยังคงต้องแข่งกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และเลสเตอร์ซิตี้ที่อยากได้ตัวของอดีตแข้งลิเวอร์พูลเช่นเดียวกัน ฤดูกาลนี้ฟิลิปเป้ คูตินโญ่ยิงไปทั้งหมด 9 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ระหว่างค้าแข้งในถิ่นอาริอันส์อารีนา 34 นัดรวมทุกรายการ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีอนาคตอยู่กับสโมสรแดนกระทิงดุแล้ว ยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในเรื่องของข่าวสารของอาร์เซนอลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ